เรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยงานเข้าเลยค่ะ
งานเข้าจริงๆคุณผู้ชม
เพราะว่าถูกโยงเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของคดี Forex-3D
โอ้โหใครที่โยงคดีนี้เนี่ยเรียกว่าแบบว่าตกใจเป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมาเลยเพราะว่าเป็นคดีใหญ่
ใช่เนื่องจากว่าโยงอักษรย่อบอใบไม้
บอใบไม้เป็นนักร้องด้วย
ใช่นักร้องชื่อดังบอใบไม้จะไปงานก็ไปเข้าที่หนุ่มเบิ้ลปทุมราชสิคะ
ใช่คือมีหลายสำนักข่าวเขาเหมือนเอารูปไปลงว่าเป็นคุณเบิ้ลปทุมราชหรือเปล่าแบบกระแส่ข่าวนู่นนี่นั่นจนคุณเบิ้ลปทุมราชเนี่ยต้องออกมาเคลียร์เลย
ใช ใช่แล้วก็มีเรื่องที่ว่าเอาเงิน2 ล้านจากคุณแม่พิงกี้เนี่ยไปทำภาพยนตร์
หลายคนก็เลยสงสัยว่าอันนี้หรือเปล่าแบบไปเกี่ยวกับ Forex หรือเปล่า
ใช่มีความเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่าทีนี้หนุ่มเบิ้ลเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงเลยค่ะว่าไอ้2
ค่ะ
ล้านนั่นน่ะใช่จริงคือรับเงินมีทำสัญญาว่าจะทำภาพยนตร์เรื่อง On Sunday
อ๋อคือมีการลงทุนภาพยนตร์จริง
ใช่ค่ะทีนี้ส่วนเรื่องการเทรดหุ้นอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผู้ร่วมทุนคือเขาเนี่ยเป็นผู้เสียหายเหมือนกันคือเขาก็ได้ลองเทรดไปบ้างเหมือนกัน
ค่ะ ก็คือเป็นผู้เล่นก็คือล่งเงินอะไรไปแหละแต่ว่าไม่ใช่แบบร่วมลงทุนหรือว่าเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ใช คือเขาต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกันทีนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะไม่พูดเพราะว่าอยากจะให้กำลังใจผู้ที่เสียหายสูญเสียอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีผลกระทบทีนี้เขาบอกว่าจริงเท็จแค่ไหนเนี่ยเขาไม่รู้แต่ว่าอย่าเอารูปของเขาเนี่ยไปปั่นข่าวให้คนอยากอ่านจนทำให้เขาเนี่ยต้องเสียงานเสียมิตรภาพทีนี้เขาก็บอกอีกนะว่าเขาเนี่ยให้กำลังใจทุกคนเสมอกับข่าวสารทุกวันนี้
ค่ะ โอ้โหก็คือทางหนุ่มเบิ้ลเนี่ยเรียกว่าก็คืออาจจะมีความเคืองเล็กๆแหละเหมือนกับ่ว่าเอารูปเขาไปปั่นกระแสข่าวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้าตัวบอกว่ายืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะ
ใช ค่ะ
เรียกว่าก็คือถูกโยงไปซะงั้น
คือเขาก็ยังบอกอีกว่าเขาเข้าใจแหละว่าอยากจะทำข่าวอยากมีข่าวเล่นน่ะแต่ว่าแหมการที่เอารูปเขาเนาะไปยำไปกล่าวหาเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคเพราะเขาก็เป็นคนทำมาหากินปกติไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็ย้ำเนาะว่าแบบอย่ามาสัมภาษณ์ผมอีกนะ
ค่ะ ไม่ค่อยโอเค
จากนักร้องบ้านๆคนหนึ่ง